สวัสดีค่ะ ตรีฮักเกษตรค่ะพี่น้อง คลิปนี้เราจะพาพี่น้องมาหาวิธีป้องกันนะคะ ป้องกันในส่วนของทุเรียนของเฮานะคะ ซึ่งกำลังแตกยอดใบอ่อนเลยช่วงนี้นะคะ ก็จะมีแมลงมารบกวนนะคะ เป็นพวก แมลงในช่วงกลางคืน พวกขี้นูนนะคะ พี่น้อง แล้วก็เป็นการกำจัดเพลี้ยหนอนนะคะ ที่จะมาชอนไชหรือว่ามากัดกินใบของทุเรียน ทุเรียนน้อยที่เฮาได้ปลูกใหม่นะคะ พี่น้องนี่ ตัวที่เฮาจะใส่ก็คือจะ บ่ส่งผลต่อสุขภาพของ ผู้เฮ็ดงาน แล้วก็บ่ส่งผลเสียต่อพืชของเฮานะคะ นั่นก็คือน้ำส้มควันไม้ค่ะพี่น้อง น้ำส้มควันไม้คือคุณสมบัติเพิ่นก็จะหลากหลายเลยค่ะ ใส่ป้องกันนะคะ พวกแมลงศัตรูพืชนะคะ แต่ว่าถ้า แม่นว่าเฮาใส่นี่คือสามารถที่จะใส่ได้ บ่อยนะคะพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งเราสามารถที่จะฉีดพ่นได้ อาทิตย์สัปดาห์ละ2ครั้งนะคะพี่น้อง สัปดาห์ละ2ครั้งเลยสำหรับน้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้นี่คือคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งคือซอยเฮ็ดให้พืชเฮาเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เพราะว่ามันก็มีส่วนผสมของ โตอีหยังอะพี่น้อง การเผาไหม้ของถ่านนะคะ พวกคาร์บอนพวกนี้นะคะ พี่น้อง มันสามารถที่จะเฮ็ดให้ พืชของเฮานี่แข็งแรงนะคะ ต้านทานโรคได้ดีนะคะ วิธีการใส่ของเฮานะคะ ในมื้อนี้เฮาจะใส่ ถังพ่นเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง ถังพ่นของเฮานี่ก็ขนาดประมาณ 18 ลิตรนะคะ น้ำ 18 ลิตร เฮาก็จะใส่ประมาณ2ฝานะคะพี่น้อง ใส่ฉีดพ่นนะคะ จำนวนของต้นทุเรียนของเฮาที่ยังหลงเหลืออยู่ก็น่าจะประมาณ 50-60 ต้นนะคะ ที่เป็นต้นที่ปลูกใหม่นะคะพี่น้อง แต่ว่า ก็ยังมีต้นที่มันยังรอดอยู่คราวที่แล้วก็มีอยู่ เฮาก็จะฉีดพ่นไปในที่เดียวนะคะพี่น้องเนี่ย หลังจากที่เฮาผสมแล้ว เดี๋ยวเฮาก็จะไปลุยนะคะ ฉีดพ่น ป้องกันแมลงนะคะศัตรูพืชในต้นทุเรียนของเฮา เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะคะพี่น้องว่าเฮาจะ ฉีดพ่นแล้ว มันจะเป็นแนวใดนะคะ พวกแมลงโดยเฉพาะช่วงกลางคืนนะคะพี่น้อง มันจะมี พวกผีเสื้อกลางคืน แล้วก็พวกกินนูน ที่เป็นช่วงที่มันจะมักใบของทุเรียนแห้ง เนื่องจากว่าทุเรียนของเฮาที่ปลูกใหม่แล้วเฮามีการใส่ปุ๋ยแล้ว บางต้นก็ได้ปุ๋ยแล้ว2รอบ เพิ่นก็จะแตกยอดใหม่นะคะ ซึ่งเป็น ความชื่นชอบของพวกกินนูนนะคะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีป้องกันพวก เพลี้ยไปในโตนะคะพี่น้องก็คือ เฮ็ดให้เพลี้ยน่ะบ่มารบกวนในส่วนของต้นทุเรียนใบทุเรียนของเฮาได้นะคะก็ฉีดพ่นเอาดูๆนะคะพี่น้องสำหรับการใส่น้ำส้มควันไม้นะคะสิ่งที่เฮามักนะคะมักใส่น้ำส้มควันไม้น่ะก็คือ โดยเฉพาะกลิ่นของน้ำส้มควันไม้เนาะพี่น้องมันจะสามารถที่จะเฮ็ดให้ พวกแมลงนี่บ่เข้ามาใกล้นะคะพี่น้องแต่ว่าเราก็ต้องอาศัยความ ฉีดพ่นแบบดูแหน่จักหน่อยนะคะอย่างน้อยก็สัปดาห์ละ2ครั้งนะคะเพราะว่าถ้ากลิ่นเพิ่นเหยไปแล้วเนี่ยค่ะพี่น้องเพิ่นก็จะกลับมาคือเก่าเนี่ยจะสังเกตเบิ่ง ยอดทุเรียนของเฮานี่กำลังแตกยอดใบอ่อนเป็นหางปลาทูแล้วก็เป็น ยอดใบดาบก็มีบางต้นนะคะพี่น้องเฮาก็ต้องฉีดพ่นป้องกันไว้นะคะเพื่อที่จะเฮาบ่ได้สูญเสียในส่วนของต้นทุเรียนนะคะ เพราะว่าการปลูกแต่ละครั้งก็คือใช้เวลาแล้วก็การดูแลที่ ประคบเอิ้นว่าประคบประหงมแฮงนะคะพี่น้องในส่วนของทุเรียนเนื่องจากว่าเฮายังเป็นมือใหม่อยู่นะคะ ความชำนาญการดูแลก็อาจจะ บ่ทันได้เก่งนะคะพี่น้องก็เอาตามความสามารถแล้วก็ความรู้ เท่าที่เจ้าของมีนะคะแล้วก็สิ่งที่เฮาจะนำมาใช้ก็บ่เป็นอันตรายต่อ คนทำงานต่อเฮา นะคะจะเป็นส่วนใหญ่นะคะสิ่งที่ เฮาต้องระมัดระวังน่ะคือพวกสารเคมีที่จะมาใส่นะคะแต่ว่าก็อาศัยว่าเฮาฉีดพ่นดูๆเอานะคะพี่น้องเนี่ย บางต้นก็คือแตกเป็นใบเพสลาดแล้วนะคะ แต่ว่าบางต้นก็คือ ถือได้ว่าเฮาทยอยปลูกเนื่องจากว่าเวลาที่เฮา ไปเฮ็ดงานในส่วนของสวนทุเรียนนี่คือมันจำกัดนะคะพี่น้อง มันจำกัดแน่เฮาก็เลยเอาการฉีดพ่นนะคะพี่น้องอันนี้สำคัญการฉีดพ่นถ้าจะให้ได้ผลดีก็คือเฮาฉีดพ่นในช่วงเวลายามแลงนะคะตะเว็น อาจจะตกดินแล้วนะคะพี่น้องซึ่งเป็นช่วงที่ แมลงเพิ่นหากินในช่วงเวลากลางคืนบ่ว่าจะเป็นผีเสื้อกลางคืนนะคะหรือว่าพวกขี้นูนพวกนั้นนะคะพี่น้องเพิ่นก็จะชอบมาหากินกลางคืนมาเกาะตามยอดตามใบของทุเรียนที่แตกใบอ่อนของเฮาเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะทุเรียนของเฮาหลังจากที่ปลูกรอบล่าสุดนี่คือจะสังเกตเบิ่งนะคะบางต้นก็จะมีใบหลุดร่วงเนื่องจากว่าแดด อากาศนะคะ ของภาคอีสานของเฮานี่ก็คือจะร้อนแรงค่ะพี่น้องของเฮานี่คือบ่ได้เฮ็ดมุงสแลนให้เพิ่นเลยนะคะเป็นการเลี้ยงแดด 100% เลยนะคะปลูกแดด 100% เนื่องจากว่าทางร้านเพิ่นก็แนะนำมาแล้วนะคะว่า บ่ต้องมาเลี้ยงแดดอีกแล้วนะคะปลูกได้เลยแล้วก็บ่ต้องเฮ็ด มุงสแลนได้นะคะเนื่องจากว่าเพิ่นก็ เลี้ยงแดดมา 100% แล้วนะคะก่อนที่จะ นำต้นพันธุ์ส่งให้เฮานะคะ แต่ว่าสาเหตุที่ใบมันหลุดร่วงนั่นก็คือมาจากผลกระทบที่พื้นที่เก่า ต้นเก่าที่เฮาขุดออกนะคะพี่น้อง มันก็ยังมีเชื้อของ ขี้ไก่นะคะ เป็นขี้ไก่แกบที่เฮาใส่ให้ต้นเก่าอยู่นะคะ พี่น้อง มันว่าง่ายคือว่ามันยังมีความเข้มอยู่นะคะ ก็เลย ส่งผลกระทบต่อต้นไม้ที่เฮามาปลูกทดแทน จะสังเกตเบิ่ง ปลายใบเพิ่นนี่จะไหม้นะคะ พี่น้อง แต่ว่ากะเพิ่นก็แตกยอดใบใหม่ออกมาถือว่าดีเลยนะคะ เป็นช่วงที่เฮาต้องรักษายอดเพิ่นให้ดีนะคะ พี่น้องสำหรับต้นทุเรียนช่วงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่เฮาสามารถที่จะเฮ็ดได้นะคะ ในช่วงนี้แล้วก็ปลอดภัยทั้ง ต้นทุเรียนของเฮาแล้วก็ทั้งโตคนเฮ็ดนำนะคะ วิธีการฉีดพ่นของเฮาก็คือจะฉีดพ่นเป็นละอองนะคะ ฉีดพ่นให้มันเป็นละอองแล้วก็พยายามฉีดพ่นนำบริเวณใต้ใบนำนะคะ เพราะว่าแมลงบางชนิดก็คือเพิ่นจะไปเกาะอยู่ใต้ใบนะคะ ด้านหลังใบของทุเรียนนี่คือเพิ่นจะบ่ค่อยเกาะนะคะ แต่ว่าช่วงเวลากลางคืนก็คือเพิ่นจะออกมาหากินนะคะ พี่น้อง เพราะฉะนั้นเวลาเฮาฉีดพ่นก็คือต้องฉีดพ่นบริเวณใต้ใบของทุเรียนนำฉีดให้มันทั่วๆนะคะ พี่น้อง ให้เป็นละออง แบบนี้นะคะ ให้มันทั่วถึงเลยนะคะ พี่น้องกะ ตรงใต้ดินนะคะ ตรงพื้นดินเราก็สามารถจะฉีดพ่นได้ แต่ว่า ในส่วนของใต้ดินเนี่ยคือเราใส่เป็น โฟลิดานนะคะ เป็นโฟลิดานหรือว่าภาษาทางการค้าเพิ่นก็คือจังคลิปก่อนที่เราได้นำเสนอไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะ พี่น้องทุกต้นที่เราปลูกใหม่นี่คือ ใบเพิ่นก็จะสดชื่นนะคะ แล้วก็มีการตอบสนองต่อปุ๋ยที่เราใส่ไปให้เพิ่นจะสังเกตเบิ่งได้ว่าเพิ่นแตกยอดนั่นก็คือหมายถึงว่า รากของทุเรียนของเรานี่เริ่มเดินดีแล้วนะคะ มีการแตกยอดออกมานะคะ พี่น้อง ก็เป็น วิธีอีกวิธีหนึ่งที่สามารถ ที่จะเฮ็ดได้สำหรับมือใหม่จั่งเฮานะคะก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้องประสบการณ์จะช่วยให้ เฮานี่ แก้ไขปัญหานะคะ ต่างๆได้เนี่ยรุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นแรกเลยที่เฮาได้ปลูกนะคะ ที่ยังเหลือรอดอยู่นะคะ พี่น้อง มันรอดเพราะหยังเฮาได้ นำเสนอนะคะ ไปแล้วว่ามันรอดเพราะว่า1บริเวณ 3-4 ต้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยคือเฮาใส่ขี้ไก่นี่บางนะคะบ่ได้ใส่หนาแล้วก็บ่ได้ใส่ใกล้ต้นเพิ่นจนเกินไปนะคะ แล้วก็ฟางบ่ได้คลุมหนาจนเกินไปนะคะ เพราะว่าการที่เฮาใส่ขี้ไก่แกบคือความเข้มของขี้ไก่แกบนั้นมันมีอยู่ในตัวของมันแล้ว แล้วเราเอาฟางมาคลุม ในปริมาณที่หนาแล้ว ยิ่งเฮ็ดให้การร้อนอบอ้าวนะคะ ของดินนี่ มันจะแพร่กระจายไปทั่วบริเวณที่เฮาคลุมนะคะ พี่น้องก็เฮ็ดให้รากของทุเรียนของเฮานี่เสียหาย แล้วก็รากเน่าตายไปในที่สุดนะคะ พี่น้อง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการเนาะพี่น้องเนาะ ที่เฮาอยากนำมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็เว้าสู่กันฟังสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ปลูกทุเรียนนะคะ ก็เป็นวิธีป้องกัน เฮ็ดให้แมลงนะคะบ่มารบกวนในส่วนของสวนทุเรียน ซึ่งเป็นทุเรียนน้อยปลูกใหม่ของ